เคยได้ยินข่าวนี้ไหมคะว่า กินแต่อาหาร ผักผลไม้อย่างเดียวแล้วเสียชีวิต เป็นเน็ตไอดอลด้วยนะ แล้วเสียชีวิต เขาเรียกว่าเข้มงวดกับการอดอาหาร ภายใต้ความกลัว ดรโจดิสเพนซาเขาบอกว่าที่คลินิกของเขา คนที่ป่วยเป็นโรคร้าย ไม่ใช่คนทั่วไป แต่กลายเป็นคนที่ strict เรื่องของการกินแบบ strict มากขีดเส้นตรงเป๊ะ กลับกลายเป็นโรคร้ายแล้วเสียชีวิต การกระทำใดๆก็ตาม ถ้าความกลัวคุณอยู่ภายใต้การกระทำนั้น การกระทำนั้นล้มเหลว ถ้าเราทำอะไร ภายใต้ความกลัว คุณจะได้รับผลกระทบจากความกลัวนั้น เวลาเราจะควบคุมอาหาร หรือเราจะทำอะไรก็ตาม ให้เราทำด้วยความรู้สึกดี ให้ความด้วยความว่า enjoy มีความสุขอ่ะ โอ้มีความสุขอ่ะ ที่ปล่อยให้ท้องร้องมีความสุขเพราะว่าได้รับฮอร์โมน growth hormone ทำให้หน้าเด็กฉันกำลังหน้าเด็ก แต่ถ้าคุณไปตั้งต้นว่าโหยท้องร้องจะเป็นโรคกระเพาะแน่เลยอุ้ยไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้ อันนู้นกินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้ คุณไป fix ตัวคุณเอง ความรู้สึกของคุณที่กลัว มันจะไปสั่งจิตใต้สำนึก แล้วจิตใต้สำนึกนะคะ จะทำตามความรู้สึกของคุณนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม จงทำด้วยความ happy มีความสุข สนุกที่จะทำ